Thank you โอ้ไอเขียว
ได้ มาแล้วไอ้หนมเขียวของแม
เนี่ยไปถ่ายตรงนู้นเปล่า
่ ไปไปเราได้ขนมเขียวมา
วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวกันที่โตเกียวดิสนีย์ซีนะครับสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่าคนไทยเนี่ยไปโตเกียวแล้วไม่ไปไม่ได้เลยโดยเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะครับว่าโตเกียวดิสนีย์ซีที่ว่ากันว่าเครื่องเล่นแต่ละเครื่องเล่นเนี่ยมันสนุกและทุกคนเนี่ยพลาดไม่ได้แม้แต่เครื่องเดียววันนี้เราจะไปต่อแถวกันได้ทั้งหมดกี่เครื่องนะครับและมันจะวุ่นวายขนาดไหนไปดูกันใน อี พี นี้ครับ
ทำไมมันต่อต่อแถวเยอะ
อุ๊ยเปิดนี่แค่ต้องเข้าไปนะ
กว่าจะได้เข้ามา
หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที ในที่สุดเราได้เข้ามาแล้วนะคะ
ได้แล้ว หู
ก็ว่าจะไม่นะ
มันคือหูแมวเหรอ
ไม่ใช่มันคือตัวช้างอ่ะหรือตัวอะไรนะ
ช้างเหรอ
ไม่ไม่รู้ เข้ามาแล้วมันก็แบบเป็นธีมสีฟ้าๆนะมันน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่
ฟิน
นี่เราก็เลยกำลังต่อแถวอยู่ซึ่งแถวก็ไม่แผ่วเลยนี่
เบียร์สิเยอะเลยจ้ะ
ขด ตึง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 เข้าไปข้างใน
ยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะเป็นการฝึกความอดทนที่ดีนะ
เหลือแถวอีกแค่นี้เอง จากจุดนี้ใช้เวลาหนึ่งร้อยสิบนาทีนะครับจากที่เราต่อมาแล้วประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเท่ากับเครื่องเล่นนี้น่าจะต่อประมาณสองชั่วโมงได้ปัญญาวดียังสู้อยู่ไหมครับ
ปล่อยให้ภาพเล่าเรื่อง
แค่เครื่องเล่นแรกก็คือจะตายแล้ว
ฉัน
<laughs> ให้นั่งอยู่ในซุ้มรถอะไรเงี้ยแล้วก็ไล่ยิงไปตามด่านเครื่องเล่นนี้น่าจะเป็นเครื่องเล่นที่คนเยอะที่สุดละมั้งเพราะว่าเด็กอ่ะสามารถเล่นได้ถ้าไปเครื่องเล่นอื่นอ่ะมันดูผาดโผนเกินไงเด็กก็อาจจะเล่นไม่ได้ถูกไหมดังนั้นก็เลยคิดว่าเครื่องเล่นนี้เป็นเครื่องเล่นที่ต่อแถวน่าจะนานที่สุดแล้วของดิสนีย์ในครั้งนี้นะครับ ตอนนี้เข้ามาในโซนข้างในแล้วครับ
เป็นเครื่องเล่นแรกที่เราจะได้เล่นนะ
อันนี้เป็นแถวที่คนเขาเดินเข้ามาได้เลยเพราะว่าเขาจ่ายเหมือนกับเป็นค่าผ่านทางอ่ะเออ
ยังไม่ได้นั่งเลยอ่ะ
ไม่รู้คนละกี่ร้อยต่อเครื่องนะ นี่ตรงนู้นนะครับเขามีเขียนบอกว่าให้เราเนี่ยรับแว่นสามมิติ แล้วก็จะได้เข้าไปในนู้นเพื่อไปขึ้นเหมือนกับเป็นรถในการใช้งานของเราในวันนี้นะครับ ใกล้ความเป็นจริงแล้วที่จะได้เล่นดีใจไหมจ๊ะน้องหัวมันทอด
เดี๋ยวเข้าไปนะถ้าไม่สนุกเจอกัน
นี่นะครับ เราแข่งกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องฝนได้แสนสามพันส่วนน้องมดได้แสนสามสี่ ออกมาจากเครื่องเล่นเมื่อกี้เลยนะครับ คือในนั้นเขาถ่ายไม่ได้นะ ก็เลยถ่ายตอนจบออกมาให้ดูแทน
ใช่แล้ว
เป็นเครื่องเล่นแบบว่าเข้าไปนั่งบนรถแล้วก็ไล่ยิงพวกเป้าอ่ะเก็บคะแนน
อ่ะฮะ
มันฟังดูง่ายๆนะ แต่ต้องต้องเข้าไปเล่นเองเนาะถึงจะรู้ว่ามันแบบสนุกดี
แต่แบบมันแป๊บเดียวอ่ะมันแบบมันไม่นานอ่ะ
เออ ใช่ คือถ้าเทียบ
คือความรู้สึกเราคือเราอยากเล่นเยอะกว่านี้ไม่เล่นแค่นี้เองอ่ะ
เขาเรียกว่าไง ถ้าเทียบกับเวลาที่เราต้องต่อแถวอ่ะมันมันมัน
มันไม่คุ้มอ่ะ
นิดเดียวอยู่แล้ว
เออเออ เราต่อแถวทั้งหมดอ่ะไปประมาณสองชั่วโมงกว่ากับสามชั่วโมงใช่ไหม
เออ
แล้วเราได้เล่นแบบ แป๊บเดียว
แต่ส่วนใหญ่เครื่องเล่นที่นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะเธอ
อือหือ
มันไม่ใช่ว่าได้เล่นเป็นชั่วโมงนะ มันได้เล่นแค่ห้านาทีสามนาทีอะไรเงี้ย แต่ว่าเราจะต้องต่อแถวแบบว่าชั่วโมงสองชั่วโมงอยู่แล้ว เราก็จะต้องมาไล่เก็บให้ครบนะว่าจะไปเล่นที่ไหนยังไง แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน
เลยจ้ะถ้าขนาดนี้
ดูนี่แถวอย่างยาวเลยนะ ซื้อป๊อปคอร์นแถวยาวไปนู่นโอ้โหอย่างเยอะไป cheese bread sandwich เฟรนช์ฟรายเป็นเซตเหรอ สนใจไหม
คนเยอะโอ้โห
โอ้ my god
ไม่สนใจแล้ว
เขาว่ามันน่าจะเยอะอย่างนี้ทุกร้านนะ แต่ว่าถ้าเราอยากกินร้านไหนก็เอาเลย นี่ตอนนี้เรามาอีกโซนหนึ่งแล้วนะ เป็นเหมือนกับเรือเรือบัม
เอ้ยเธอเนี่ยเดี๋ยวเราเล่นอันนี้ก็ได้นะ
จริงเหรออยากเล่นเหรอ
ตลกดี
อยากเล่นเรือบัมเหรอ
ก็ไหนๆก็ก็เล่นให้หมดนะ
ได้
ถ้ามันไม่ต่อแถวก็ไป
สุดท้ายนะครับเรากลับมาที่เคปคอต เพราะว่าร้านนั้นนะ มันต้องจองคิวมาก่อนเปลี่ยนจากอาหารสุดหรูมาเป็นเบอร์เกอร์
การชีวิตไปก่อนเราต้องอยู่นี่ถึงดึกมีคนบอกว่าจะอยู่ยันปิด ความรู้สึกเราก็คือเป็นการเที่ยวที่ทรมานมาก
ใช่
ฟินสามนาทีเดี๋ยวดูซิเราได้อะไรมากินบ้าง
ของเธอเป็น signature ของเขาเป็นหมู ไม่รู้ว่าไหน
นี่เนื้อ
อ่ะถ้างั้นอันนี้ ซองมันดูน่ารักกว่า
แววซองเรามันแบ๊วจังเลยอ่ะ
โอ้
ดูสิ
มีความแบบ
นี่จ้า
ไหนสิอันนี้เป็น signature ของเขานะ บอกว่าเป็นไส้กุ้งใช่ไหมอ่ะกินเลยไป
เออกุ้งจริงด้วย อ๋อ
อร่อยไหม
อืม
ใช้ได้ไหม
ก็โอเครสชาติมันแปลกๆน้ำซอสแบบไม่ค่อยเคยกินอ่ะ
สรุปคือเฉยๆ เนี่ยเราก็กินกับเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีนักเก็ตอันหนึ่งกับกาแฟเย็นนะ กินข้าวก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในบ้านหมีไอ้ที่อยู่ที่หัวของฝนก็คือไอ้ตัวนู้น
เรื่องนี้ น่ารักอ่ะเอา
เธอจะให้เขาเหรอ
ซื้อให้ตัวเอง
เอ้าแล้วถามทำไมอ่ะอ้าวแล้วมิกกี้ไม่เอาเหรอ
มิกกี้ก็จะเอา
แต่มันน่ารักอยู่นะ
เนี่ยกระเป๋าใส่เศษตังค์
ดูพฤติกรรม
สองสองเยนอันนี้ก็
ตั้งใจมาซื้อมิกกี้ไม่ใช่เหรอ
มิกกี้ก็มิกกี้สิ
เฮ้ย
อ่ะเดินดูก่อนเดินดูก่อน
เออ
ประกอบการตัดสินใจ
อ่ะให้ให้ปีศาจที่ชื่อว่ากิเลสอ่ะมันไปนั่งพักก่อน
ตัวเล็กอะมันสองพันหนึ่งร้อยเยนเราเพิ่มอีกแค่พันเยนเราได้ตัวใหญ่
อืมแล้วยังไงต่อ ก็คือจะต้องซื้อตัวใหญ่
ใช่
อือหือ หมีเป็นล้านตัว
จริงๆแล้วเราก็ชอบหมี
เหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเธอชอบ
ชอบทุกอย่างพอเห็นแล้วที่มันถือมาสองตัวใช่ไหม
อืม
ตัวสีฟ้ากับตัวสีชมพูตัวสีชมพูนี่
อืม
<laughs> อยากได้ อยากได้อยากได้ อยากได้ จริงๆอ่ะมิกกี้ก็ไม่ได้อยากได้อะไรมากมายหรอกแต่มีความรู้สึกว่าแบบ คือเรามีมินนี่แล้วไงแล้วก็ต้องมีมิกกี้ถูกไหมมันเป็นธรรมเนียม
เหรอ
ใช่ มันต้องมีอยู่แล้ว
ธรรมเนียมของที่ไหน <laughs> ธรรมเนียมที่ไหนตั้งเอาไว้
<laughs> มันต้องมีอยู่แล้วของมันต้องมี
กลับมาที่เดิมแล้ว มารอกินร้านอยู่นู่น
เอาไหม
แถวอยู่นี่
จะต่อไหมเนี่ยป๊อปคอร์นสั้นแล้วเอาไปไปไปเอาล่ะทุกคนไปซื้อป๊อปคอร์นมาแหละแล้วจะบอกว่าคุยกันยังไงไม่รู้สุดท้ายเราก็บอกว่า
แถวสั้นมาก
เราอะจะเอาป๊อปคอร์นแล้วเราก็จะเอาใส่อะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบดูน่ารัก
นี่นี่นี่
แล้วก็กลายเป็น
สาธิตให้ดูวิธีกิน นี้แถวมาจะถึงแล้ว เครื่องเล่นนี้เร็วมาก รอประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำ เออ
เราว่าถึงนะ
<laughs> ประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับสำหรับ เรือมหาสนุก เรือบัมมหาสนุก จงรีวิวสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ อ่ะให้ดูนะครับ มันคือความปั่นป่วนของโลกใบนี้ที่แท้จริง <laughs> มันก็คือว่า ขับแบบตึ้งตึ้งตึ้งไปตามจุดต่างๆ แล้วอยู่ดีมันก็หยุด แล้วมันก็หมุนรอบตัวเอง
แล้วก็หมุนหมุนรอบตัวเองแล้วก็ออกมาแล้วก็ไปตามจุดต่างๆแล้วก็หมุนอยู่อย่างนั้นอ่ะความรู้สึกเราก็คือแบบถ้ากูรอสองสามชั่วโมงเพื่อมาเล่นอันนี้นะคือไม่เล่น
<laughs> เออ <laughs> ดีมันรอแค่ครึ่งชั่วโมงไม่โกรธเท่าไหร่
อารมณ์เหมือนกับว่ามานั่งพักย่อยอาหารอ่ะ
<laughs>
เออ
เออ แล้วก็เมื่อกี้มีมีแบบคุณลุงคุณป้าเนอะอายุแบบน่าจะหกสิบเจ็ดสิบแล้วอ่ะเขายังมาเล่นเลย
เนี่ยเห็นไหมลุงนี่ไงคนข้างหน้าเราอ่ะลุงเขาเข็นป้ามาเที่ยวโรแมนติกใช่ไหมเลยอ่ะ
เออเนี่ย เออ เออเขามีความแบบว่าพาป้าไปขึ้นเรือด้วยอะแล้วก็นั่งด้วยกันสองคนเจ๋งเนาะ
โรแมนติกอ่ะอยากได้แบบนี้ตอนแก่ ที่นี่นะมันทำให้เรารู้ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆอ่ะมันมีตั้งแต่แบบเด็กเพิ่งเกิดหรือว่าแบบอีกไม่กี่เดือนอย่างเงี้ยพ่อกับแม่ก็พามาไปจนถึงแบบรุ่นแบบรุ่นรุ่นเดอะอะที่แบบเขาจูงมือมากันสองคนอย่างเงี้ยคือโรแมนติกมากความรู้สึกเราคือแบบว่าเออมันไม่เหมือนเมืองไทยเนาะที่บอกว่า
เออ เออ พอแก่แล้วไม่เล่นแล้ว
เออพอคนมีอายุเขาก็จะเริ่มเขินแล้วก็แบบไม่อยากจะเล่นแล้ว
เออนี่ใช่ไหมซีไรเดอร์
รีบเข้า ใช่อันนี้แหละ
มานีโมซีไรเดอร์ สามสิบนาที นี่นะทุกคน เราเข้ามาข้างในแล้วเหมือนกับว่าเขาจะจำลองนู้น เห็นไหม ซีไรเดอร์เลยเนี่ย
เหรอ
เออ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันเราตื่นเต้นแล้วเนี่ยเราไม่รู้อะไร
น่าใช่ ใช่อ่าเหมือนกับ
หน้าลิฟต์
เป็นลิฟต์อะไรสักอย่างหนึ่ง น่าจะเป็นการที่เข้าไปอยู่ในเครื่องนั้นเนาะเป็นการจำลอง
คิดว่านะเดี๋ยวรอดูกันถ้าถ่ายได้ก็ถ่ายถ่ายไม่ได้ก็ตามนั้น
เออ เมื่อกี้ข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ feel จำลองว่าเราอยู่ในเรือดำน้ำเนาะ
ในเรือใช่
แล้วก็ไปผจญภัยแบบหนีตัวนู้นหนีตัวนี้เข้าไปอยู่ในดงปลาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำออกมาเนียนอยู่นะ
ใช่
เออ
ชอบมีความแบบว่าน้ำพรมเก้าอี้โยกอะไรใดๆ ทรีดี
<laughs>
เอ้ยไม่ใช่ โฟร์ ดี
เออ
ได้อยู่นะ
เออดูเพลินๆใช่ก็ถือว่าโอเคนะ
เพลินๆตอนแรกคือเข้าใจว่าแบบเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ไปยืนดูอะไรอย่างเงี้ยเออ อะอย่างน้อยมีความตุ้มๆ
<laughs> ก็ดี เพราะว่ามันต่อแถวไม่นานมากด้วย
พอละ เออไปดูอะไรที่มันแบบรอนานๆหน่อย
ใช่ แป๊บเดียวเราได้เล่นไปตั้งสองเครื่องอะนะ
สามแล้ว
เออ
เริ่มไปสามแล้วเราก็จะเก็บให้หมดภายในวันนี้หนึ่งวันเอาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่าไม่เป็นไร นานๆทีมาดูอย่างนี้น่าจะมาสักสองวันนะแบบ
ใช่ เนาะ
เหมือนกับว่าวันหนึ่งเก็บโซนนี้แล้วอีกวันนึงเก็บอีกโซนนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่บอกไดมอนด์อะว่าไปดิสนีย์จะไปที่ไหนอะจริงๆก็อยากไปทั้งสองที่นะดิสนีย์แลนด์กับซี
อืม
แล้วก็จิ้มอยู่นานความรู้สึกเราอะเราอยากไปแลนด์มันมีแต่ตัวการ์ตูนที่เราชอบอะ
รอบหน้า
ใช่แต่แบบพอคิดไปคิดมาเอ๊ะแต่ถ้าสมมติว่ามันมีแต่ม้าหมุนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่สนุกอีกใช่ไหมล่ะ
อืมนั่นไงอินเดียนาโจน
แล้วตัดสินใจมาที่นี่เพราะว่า Toy Story กับ Indiana Jones โอ้ยน่า
จู่ๆเจ้ามาเสร็จอะไร
โอ้ยแล้วมันมีหลายสิ่งอะอันอันนี้ต่อแถวอะไรอะ
อันนี้ก็มี น่าจะอินเดียนาป่ะ อ่ะต่อนี่ไง
並んでいただきます。これใช่ไหม
ใช่ถูกแล้วนี่คือแถว แถวปุ๊บเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปตรงเมื่อกี้ที่อยู่ข้างหลังนู้น
ตายหาแล้ว เธอมีอะไรน่าสนใจไหมเธออยากได้หัวอะไรน่ารักไหมนี่มีหัว
แถวยาวมาก ก็ขายเยอะอยู่นะตรงนี้
อืมเตงสนใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะเดี๋ยวซื้อให้
โอ้ยใจดีจังเลย
ตอนเราอยู่ที่ดิสนีย์นะ แต่ดูนี่สิ เหรียญ เหรียญเต็มไปหมดเลย มูเตลูก็มา ทานน้ำที่เต็มไปด้วยเหรียญ
ครับ นี่ก็คือ milk tea นะ กดมาจากเครื่องเอ๊ะน้องฝนลองชิมดูครับ
ได้เลยครับ
ลองกินดูซิว่าอร่อยไหม
มันเย็นอ่ะ
มันเย็นได้ไง มันอุ่น
อ้ออ้อ
เหมือนไม่ได้เตรียมกันมา ลองชิมดู เขาจำได้ว่ามันแปลกดี ใช้ได้ไหม
อร่อยว่ะ
จริงเหรอ เนี่ยอุ่นมือมาก กดมาจากตู้นะ
ดีมันดี มันดีมาก ชอบมากที่แบบที่นี่คือแบบว่า ตู้กดน้ำอ่ะเขาแยกเย็น คือเหมือนเย็นกับร้อนมันอยู่ในตู้เดียวกันได้อ่ะ
เออ
มันเจ๋งแล้วมันก็มีแต่ของที่เราชอบกิน ยกเว้นน้ำเปล่าที่หายากมาก
เออ
คือฝนที่ได้กินชาเยอะมาก
เมื่อกี้มีน้ำเปล่านะ แต่น้ำเปล่าราคาเท่าชานมอะ
ใช่
แล้วใครจะไปกด
ถูกแล้วกินชานมสิ
เออ
สีเด็กอ้วน
<laughs> ตอนนี้นะครับ เราใกล้จะอยู่ในความเป็นจริงแล้ว จะให้ดูข้างในเฉยๆนะ เห็นไหม ดูเขาทำดิ กำพงกำแพงอะไร นี่ตรงนี้ว่าเจ๋งแล้วนะ แต่อยากให้ดูตรงนี้ อ่า เห็นไหม ดูเขามีความแบบทำเป็นเหมือนโบราณสถานอะไรเก่าๆนะ แล้วก็พอเลื่อนขึ้นไปข้างบน เห็นไหม เหมือนเป็นทางที่ออกไปพีระมิดข้างบนอ่ะ เหมือนดูอยู่ในหนังเลยนะ ถ้าคนที่เคยดูพวกอินเดียนาโจนอะไรอย่างเงี้ย จะพอเข้าใจนะว่าแบบ เออเนี่ยธีมอย่างเงี้ยคือเขาทำแบบเนียนจริงอ่ะ ดูดิ มันดูหลอนมากอ่ะ นี่ดูดู ดูดีทง detail คือโหดจริงอ่ะ แต่ตอนนี้คือคนรอคิวก็คือจะตายแล้ว คนรอคิวคือชืดแล้ว <laughs> เมื่อไหร่มึงจะได้เล่น เพราะว่าขดแล้วขดอีก ขดแล้วขดอีก ขดจากข้างนอก ขดรอบพีระมิด ขดจนกูไม่รู้จะขดยังไง เข้ามาขดข้างใน แล้วนี่คือมึงขดเป็นบันไดขึ้นมา เนี่ยมันขดขึ้นมาเรื่อยๆ ขดขึ้นมาเรื่อยๆ แต่อันนี้นะดูแล้วมันสยองอ่ะ มันมีความแบบยุบยับอ่ะ ไอ้ขนขนน่ะ ทุกคนครับ เราจะได้ขึ้นรถแล้วนะครับ ตรงนู้นเห็นไหม นู่น ดีใจมากเลย จะได้เล่นสักทีเว้ย รอนานมาก นานมากๆ เราจะได้ไปผจญภัยสไตล์อินเดียนาโจนส์แล้วนะครับ เดี๋ยวออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ เพราะถ่ายไม่ได้แน่นอนที่นี่ เละเทะแน่นอน โอเคครับทุกคนเราออกมาจากอินเดียนาโจนส์แล้วเรียบร้อย เป็นไงความรู้สึก
สมการรอคอย
<laughs>
แต่สั้นไปนิดนึง
เออ
เหมือนเดิมอะรู้สึกไม่
มันมีปัญหาอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องแบบเครื่องเล่นแต่ละเครื่องมันสั้นเนาะ เพราะว่าเขาก็กลัวว่าคนข้างนอกยิ่งรอนานเข้าไปกันใหญ่
มันเป็นการต่อแถวที่โหดมาก
เออ
เรารู้สึกไม่โอเคก็ตรงนี้แหละ เราอยากให้มันแบบว่าแถวมันกระชับกว่านี้หน่อยนึง
เออ
เวลาเราเข้าไปข้างในอ่ะ เออ ก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ๊ย
อันนี้ไงหนมเขียว
เฮ้ยนี่ไงหนมเขียว มา ซื้อสองถ้วยเลยนะต่อแถวไหมเราจะ
อ่าไปไปต่อแถวเออส่วนเรื่องไอ้เนี่ยเข้าไปข้างในใช่ไหมมันก็เป็นเหมือนกับ
อ่ะแถวอยู่ไหนนะ Close.
อ้าวหนมหมด <laughs> หนมหมด อดกินเลย
อ่ะกี่โมง
เออไออินเดียนาโจนเมื่อกี้คือมันอารมณ์ประมาณว่าให้เราเข้าไปนั่งในรถจี๊ปใช่ไหมแล้วก็ผจญภัยไปตามฉากต่างๆอ่ะซึ่งแบบอือหือ ทุกคนต้องมาดูเอง มันลีลาตะการตามากเหมือนอารมณ์เราอยู่ในหนังเลยอ่ะแล้วก็บุกผจญภัยอ่ะนู่นนี่นั่นอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยน่ากลัวหลอนแล้วก็สนุกตื่นเต้นมากคือหัวใจเต้นอย่างรัว
มาแล้ว Where where is the this way?
อยากให้ทุกคนมาลองเล่นนะครับสำหรับเครื่องอินเดียนาโจนส่วนอันนี้เนี่ยเรากำลังมาเครื่องเล่นอันใหม่นะ
อ๋อ thank you.
Raging Spirit โอ้ยชิบตายห่าแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงไหม แถวสำหรับ Raging Spirit อย่างเยอะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามันเป็นเครื่องเล่นอะไรน่ากลัวแน่นอนเสียงแบบเมื่อกี้กรี๊ดดังมาถึงข้างนอก <laughs> step แรกนะครับ Fast pace ก็คือความเร็วใช่ไหมอันนี้ Turbulent Light ก็คือน่าจะเป็นแบบทางขึ้นลงเร็วๆส่วนตรงนั้นนะครับสามร้อยหกสิบองศาไม่ต้องบอกนะว่ามันคืออะไรเสียงกรี๊ดเมื่อกี้ก็ตรงนี้นี่แหละโดนแน่นอน
ยังมีชีวิตอยู่นะจ๊ะ
เมื่อกี้อย่างนี้เลยหมุนฟู
ใช
อย่างเท่
่ สามร้อยหกสิบองศา
เออ
ก็รู้สึกว่าตื่น ตื่นตาตื่นใจแล้วก็สนุก แต่ว่ามันมันสั้นไปหน่อย โอเค เราอาจจะไม่ชินกับการเล่นอะไรแป๊บเดียวแล้วแต่ว่า
เออ
ก็คุ้มค่ากับการต่อ แล้วก็รู้สึกว่าอยากไปอีก
มันแบบบีบหัวใจมากแต่ใช้เวลาแค่ประมาณนาทีเดียวเองมั้งเออ
<laughs> ต่อแถวเท่าไหร่นะ
เกือบสองชั่วโมงอ่ะ
ป้ายอ่ะบอกหกสิบนาทีเจ็ดสิบนาที แต่ความเป็นจริงมันนานกว่านั้น
ใช่
แล้วตอนนี้เราก็เลยมาเล่นเครื่องเล่นใหม่ที่มันโม้ว่าอะไรนะ ต้องลงไปใต้ดินแล้วก็แบบฟรุสขึ้นมา
เออ ชื่อเครื่องเล่นอะไรสองหมื่นโยชน์อะไรสักอย่างภาษาไทยอ่ะแต่ภาษาอังกฤษคือยาวมากเราก็เลยมาลองต่อแถวดูนะครับมันเป็นแบบว่าทางลงจากข้างบนอ่ะขดลงมาอย่างเงี้ยแล้วนู่นอ่ะมันเป็นวงกลมเห็นไหมขดลงมาข้างล่างลงมา
เออกดลงมาเจอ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 ไปอยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้ามาดิใช่
เฮ้ยนั่นเครื่องอยู่นั่นเหรอ ทำไมมันเกือบถึงแล้ววะ
นู่นยังมีอีกยาวไกลเราก็เป็นอย่างนี้แหละเครื่องเล่นที่เนี่ย ทุกแถวอ่ะเขาไม่รู้ว่าเขาตั้งยังไงนะมันทำให้เรารู้สึกว่ามันใกล้จะถึงแล้วจะถึงแล้วประมาณชั่วโมงเศษก็ยังพูดคำเดิมยังไม่ถึง
จะถึงแล้ว เออ เออ
เออ
คือเหมือนเมื่อกี้
เจ๋งดี
ตอนที่รอ Raging Spirit อ่ะจะถึงแล้วดูดิข้างหน้าจะถึงแล้วจะถึงแล้วอ้าวพอมาถึงเอ้าชิบหายแล้วเจออีกขดหนึ่ง
อีกนานเลย ว่ามีสมบัติไหม อุ้ยแต่น่ากลัวอยู่นะในเนี้ย
อืม
ผู้โดยสารทุกท่าน next station
Journey to the center of Earth
yeah บอกเลย เก้าสิบ นาทีตาย อาทิตย์ที่ไอไอเครื่องที่แล้วอ่ะ ยังแบบไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรือถึงวะ อาตีว่าครึ่งชั่วโมง
ประมาณ
อันเนี้ย เก้าสิบ นาทีจ้า
ใช่จ้า
ไม่ต้องถามถึงแถว คือแบบ
อันนี้คือไม่ใช่ขดมีแค่นี้นะ มันไปขดข้างในนู้นนะ
<laughs> รุ่นทางเขา
ยังไงให้คนอ่ะ ยืนได้เก้าสิบนาที
คือไดมอนด์บอกว่าถ้าเกิดว่ามาเล่นตอนแบบใกล้เลิกแล้วอะไรเงี้ยไม่มีคนอะไรเงี้ยไม่จริงนึกในใจคือไม่กลับบ้านกันเหรอจ๊ะ
ซึ่ง เออ
<laughs> แบบ
<laughs> แต่เมื่อกี้เราไปเล่นไอ้สองหมื่นฟุตอะไรนั่นก็สนุกนะ
อ่าก็ได้อยู่เนาะก็ได้ถ่ายรูปได้ถ่ายคลิปเก็บไว้ให้ผู้คนดู
เออ
แต่อันเนี้ยไม่แน่ใจน่าจะโลดโผนเหมือนกันว่าน่าจะถ่ายไม่ได้
อันนี้มันดูเหมือนเป็นรถไฟเหาะเท่าที่ดูเมื่อกี้นะไอ้อย่างไอ้เมื่อกี้ใช่ไหมมันก็เป็นเรือที่ลงไปใต้น้ำเนาะแล้วให้เรานั่งล่องไปตามจุดต่างๆ
อืม
ก็จะแบบมีตื่นเต้นนิดหน่อย
อืม
แต่ว่าไม่ได้อะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันช้า มันไม่ได้พุ่งอะไรเร็ว
ใช่ ตอนเนี้ยใน list ในใจฝนอ่ะ คือเหลืออีกสองที่ใช่ไหมที่อยากเล่นนะ มีอันนี้ใช่ปะแล้วก็อีกอันนึงก็คือ Tower ใช่ไหมที่เดมอนอยากเล่น ซึ่งถ้าเราเก็บครบทั้งสองอันเนี้ยแสดงว่าวันนี้เราจะเล่นไปทั้งหมดประมาณแปดเครื่องเล่นรู้สึกว่าเยอะมากภายในหนึ่งวัน แล้วแบบเออก็อยากเล่นนะ <laughs> หิวข้าวนะ แต่ว่าแบบทน
ๆ ตอนนี้นะครับ อยากจะบอกว่าเหนื่อยจนท้อ รอจนหมดหวัง ขดแล้วขดอีกขดแล้วขดอีกขดแล้วขดอีก นี่คือรอจนไม่รู้แล้วว่าให้ขดอะ ขดไปที่ไหน อ๋อ ตรงนั้นนี่เอง ตรงนั้นมันมีลิฟต์นั่นไง ขดไปนู่น แต่ว่าไม่รู้แล้วว่ามันขดกันยังไงนะข้างล่างนี้แบบโอ้โห คือนี้รอมาเกินชั่วโมงแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้ว คนเล่นหมดหวังแล้ว เออ จะตายแล้ว เย้ ในที่สุดเราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ประมาณสองชั่วโมงได้ แต่มันบอกว่าเก้าสิบนาทีไง เป็นไปไม่ไม่มีทางเป็นไปได้เก้าสิบ
โกหกเก้าสิบนาทีคืออะไรจากไอ้ตรงนั้นเข้ารูถ้ำไง และข้างในเนี่ยนะ มันเป็นรูค่ารูถ้ำเขาวงกต
มันเออมันเหมือนอ่าถ้าพูดง่ายๆอ่ะคือคนที่เนี่ยเขาคิดเก่งมาก
เนี่ย
จากตรงนั้นอ่ะมาเนี่ย ในเนี้ยมันเหมือนรังมดอ่ะ เดี๋ยวจะได้ได้เล่นสักทีนะครับ
กลับมาแล้ว
ต้องบอกว่า ความสุขมันจบลงเร็วมาก ตอนแรกๆมันมันคือรถไฟที่แบบเหมือนไปช้าๆแล้วก็ดูวิวดูอะไรไปใช่ไหมแต่จู่ๆมันก็เปลี่ยนมาเป็นรถไฟเหาะเฉยเลย
ใช่ ใช่แล้วมันก็ฟูสะใจมาก
คือมันเร็วแบบเร็วมากแล้วมันก็ฟุ่มออกไปข้างนอกภูเขาไฟอ่ะแล้วมาเจอแบบ
เจออากาศข้างนอกใช่ซึ่งถามว่ามันก็ดีนะแต่ว่ามันสั้นอ่ะมันสั้นแบบมันสั้นมากอ่ะ
พวกวิวข้างนอกเออ เออ ใช่เอ้ยโชว์นี่มา
เฮ้ยโชว์มาพอดีเลยทุกคน เอาละตอนนี้เนี่ยดึกแล้วแล้วเราก็ใกล้จะกลับแล้วนะแต่ว่า บังเอิญว่าได้ทันขนมที่เขารีวิวกันว่าจะต้องมากินนะคะมันก็คือไอ้ขนมหัวเขียวเนี่ย ใช่กำลังต่อแถวซื้ออยู่พาชิงของเรานะครับ
รอนี่
ใช่ ภาวนาไม่ให้ขนมหมดนะ
<laughs> เดี๋ยวบอกว่า
หวังว่าคงไม่หมดก่อนเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเราไปเจอที่อื่นใช่ไหมกำลังจะไปต่อแถวแล้วพนักงานบอกว่าหมดแล้วจ้า
หมด
หมดแล้วจ้าเราขอดูความฟินของมันหน่อยจริงๆอ่ะเราหิวด้วยแหละแล้วก็
ชู please
คิดว่าเราจะกินอันนี้รองท้องก่อนที่เราจะไปตะลอนตะลอนกันต่อนะ
thank you โอ้ไอเขียว
ได้มาแล้วไอ้หนมเขียวของแม
เนี่ยไปถ่ายตรงนู้นเปล่า
่ ไปไปเราได้ขนมเขียวมา
เข้าใจว่าเป็นไส้ถั่วแดง สรุปสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่โยเกิร์ต
เอออร่อยดีนะ นี่ วิววันนี้อย่างสวยเลยจ้า
เอาละครับทุกคนก็ทริปในวันนี้ในการไปโตเกียวดิสนีย์ซีนะครับก็จบลงเท่านี้นะวันนี้นะครับก็มีคนได้ของอะไรสุขสมใจไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้ามิกกี้แล้วก็พินอคคิโอเนาะเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะเห็นไปกันแล้วนะครับพอดีว่ามันเกิดเหตุผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะอยู่ดีๆเสียงไมค์ก็หายไปก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีการกล้องสั่นอะไรนิดๆหน่อยๆนะก็ขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับจะพยายามปรับปรุงใน อี พี ต่อๆไปนะครับแล้วเดี๋ยวในวันต่อไปเนี่ยไดมอนด์กับน้องฝนเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันต่อก็มารอติดตามกันได้เลยใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับถ้าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่ตรงกลางนี้นะครับหรือใครที่ชอบคลิปแบบนี้ของพวกเราเยอะๆเนี่ยก็สามารถดูคลิปที่ด้านข้างพวกเราทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดี